ลงวงฝ่าไปเลยเฮ้ยวงฝ่ามุมนี่เลยได้ยัง
กิน
สุสาน ไปว่าฟ้าบ่
เอา เอาให้สะดอกปืนก็ได้
โอ้ผมมีปืน
ไป ไปแล้ว
ปืนไม่มีความเจอ มันจะใส่
บ้านฟาร์มตีหนึ่งพญาไก
บ้านฟ้าบ้านฟ้าสองหนึ่งศูนย์แล้วก็บัง นั่นน่ะ โอเคเขาเคลียร์กินมุมขวาได้นะกินมุมขวาเลย
ดาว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 รถรถดาว
ดาววะดาววะโอเคได้ดันเขานะได้ดันเขา
ดาวดาวรถดาว
โอเคแสดงมันเหลือ ระวังตีดันโดดมาเลยฟ้าฟ้าบอกมันไปบ้านแอลพุ่น
ยังบ่มีอย่างซ้ำ บ่มีปืนซ้ำ
สวยสวย ฟ้าฟ้าบอกฟ้าฟ้าบอก
ข้างหลังมันคือเข้าเอง
ล้างเขาล้างสีขาวเดี๋ยวแมงสุนันโดดมา
เดินไปคันคันไปได้ไปสุสานได้ไปรถ
แมนแมนสุสานเลยไปย้าไปย้าไป สุนันมันจีโดดมาไว้มันโดดสักหัวจึกเลย
สิโดดซับหัวเฮานี่แหล้ว
เสียงเพียงที่เต่า
เออ
ไปไปดาวเราไปพุ่น
เอาเม็ด
ออกขวาไปเลย เดี๋ยวว่าเขาไปยึดฟังฝุ่นไว้ก็โอเคกลัวไอ้บ้านมาละมาละ
มันดีดมาเหรอ
มันอยู่ฟังฝุ่นหกสิบเดียว
ดักยิงในสุสาน
กลางเดือน
พี่เป็นจับเหรอ กลับไปซอยไปนี่
กลางเดิน
ไปไปไปเลย
เออมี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  สุสานมี
เจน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 
สุสานมีแล้วมีคนมา
ตีนั่นละตีนั่นละ
เดินแฮะ ฝั่งว่ายังมาก
ดาวปะ
ยังมีหมู่มันเด้อ
กูมันอยู่ข้างกำแพง
เจนละเจนเจนเจนนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เบิดปะเบิดปะ
บ่บ่บ่ ยิงนะยิงนะมันที่ดาวแล้วมันที่แตกแล้วเนี่ย
อยู่หม้องใด
นี่มันอยู่กำแพงนี่
ทางกำแพงเลย
ญี่ปุ่นนี่ไหม เหลือตัวเดียวนี่ อหย่างว่าทำสันยิงบ่แตก
หลบอยู่นะยังหลบอยู่นะยังหลบอยู่นะ
ลมอยู่คนละตีวะหลายเลย
ในเวลาพันยาเนี้ย
อหย่างว่าทำสันยิงเขาบ่แตก
มันหลังมาวงฝ่าแล้วหรอ
ม้วนออกแล้วม้วนออกแล้วมันโดดหนี
โอ้ทำสันยิงกันขี้กากเลย
ขี่กากเลยขี่กากอะไรวะ มันบ้า มีตัวข้างหน้าร้อยห้าสิบร้อยสิบ
ดาวไว้แก
เข้าหัวเข้าหัว
แต่ก็เด้
ดาวดาวยังดาวยังดาว
เอ้า
ต้นไม้
ดาวสองแล้วเมื่อกี้นะดาวสอง
คอยซ้ำพิษโตจะบอก
เอ๊ะ ยังดาวยังดาว
มึงป้อมเลยนะป้อมป้อมน้องป้อมนะ เพราะว่ามันปูมันเว้ยป้อมมันวางหัวพอดีไงเมื่อกี้ แก้ว <laughs> เล่นป้อม
คนอ่ะลอมน้อง ไอ้ว่าลมน้อง
ที่ใช่อีก
โอ้โหเห็นตัวเดียว
อยู่แถวนี้แหละ
ไอ้แกจะยิงอยู่เสียอ๋อแกมาละหน้าหน้าหน้าคอยนี่
มีตัวแรงขึ้นไป
แตกเลยแตกเลย
แตกปะ
แตกแล้วเหรอ
แตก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  เก็บกวางห้าขึ้นป้อมขึ้นป้อมห้า
เอ็กเอ็มแปด
โอเคโอเค
เอแปดกับบ่บ่แม่นแบบนี้ คือมันหยังจะบอก
เอาเปิดไว้
อ๋ออหย่างล่ะ
ฝนตก
ใช่แก
เดี๋ยวลงมา
เอ้าลงบ่ ลงบ่
ใช่ปะ
ปืนพก
ลงบ่ลง
ปืนพก
หลังโค้งไป
เห็นอยู่
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
โอ้
ปืนโบก
อ๋อไอ้แกนี่นี่ตัวนึงไอ้แก
มีแนวสูบซ่าเหลืออันเดียวอะ
จะมีหลายเอา เออาร์
มีอันเดียวก็ยังว่าเหลืออันเดียวคือนี่คอยบ่ได้เห็น
เออาร์
เออ
เออาร์
แกขอมีระเบิดมีระเบิดบ่
เออาร์เอาเอาใส่นั่น ไปไปหามึงไกลๆเลยไป
มันถึงแฟตมันถึงแฟต
ได้ไปก่อนค่ะสิเบิ่งให้ หอยกบ
หอยขม อันตรายหอยขม
ดาวดาวดาว
แป๊บนึง โอ้ยฝนตก
มีตัวอีกบ้าหอย
เห็นบ่ไอ้แก
เห็นตายต่อหน้าต่อตาเลย
อยู่ใส่อยู่ใส่
มันขี่สลิงไผยิงมันบุ
อยู่ใส่อีก
บาร์เรตต์ ปืนยิงรถถังแต่จีเอ็มเอามาให้ยิงดากโปร
แต่ว่าดำเจ็บเจ็บไป
ขอบคุณครับบาเลียปืนยิงรถถังเลย
เอา
เอาคือตายตายไป
ข้างเลย
ชุบชุบชุบ
ไม่ไหวเลยขาอ่อน
ขาอ่อนนี่ล่ะใส่
มันเก่งเก่งเลยอ่ะ
เอาขึ้นมาบ่อยปล่อยครับผม ปืนยิงรถถังเขายิงดักกู
อยู่ซื่อๆเนี่ย
ไม่ได้แล้วนะ
ตึงเอาตึงเอาฟาร์เฮดฟอร์เอฟไฟไฟสตอม
สุนแดงยัง ลอย
ไอเห็นมันยิงกันแถวๆนี้ว่างั้นนะป๊อกป๊อกแป๊ก
แดง
เนี่ยไอ้วอลางนี่ร้อยเก้าห้าเนี่ย สองศูนย์เนี่ย
เฮ้ยไอ้อยู่นั่นอ่ะ เห็นปะ ผู้ใดเบอร์สี่เบอร์สี่เห็นบ่ไอ้วอ ไอ้วอเด้อไอ้วอมีคนแต่ น่าจะสองตัวละ
ดาวนึงดาวนึง ชุบกันแล้วชุบกันแล้ว ชุบกันแล้วชุบกันแล้วดักเขาเลย เอาไปสัว
อ๋อ ไอ้หนึ่งสาม
โหดแก๊ส I for I have for is all for สบาเลส ดีแล้วดีแล้วล่ะดีแล้วครับดีแล้ว โอ้โห
Huh?
<laughs>